น่ะตัวเหี้ยมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
นี่ก็แสดงว่าใครที่มาว่าเราเอี้ย เราก็ไม่ต้องโกรธเขาแล้วดิ
งั้นขอลองหน่อยได้ป่ะ เหี้ย
งั้น ขอเปลี่ยนเรื่องเลยนะกันนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้า อยากให้เป็นหออะไรนั้น เชิญส่งมาที่เมลนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอเค หน้าเราปามา
ติงตาติงติงตาติงติงตาติงติง
อ่ะซาวเหรอ
5 4 3 2 1 ลืมอ่ะ 5 4 3 2 1
งั้นเราไปดูว่า
No man could ever doubt it. You're looking so delicious. Could this be the night that we
หนึ่งสอง
get closer just a little? Take it up 4 3 level. Look, it's just plain and simple. Could this be the night that we
งั้น ขอเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะ
Cut.